สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยต้องถือเป็นวันพิเศษนะครับ เพราะว่ารายการสุขและสวยของเรานั้นวันนี้เนี่ยเราจะได้คุยเรื่องของความสุขและความสวยกันอย่าง โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหสามโหเลย
เป็นการค้นพบผลิตภัณฑ์ใหม่
ครับ อืม
ที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่หน้าเหี่ยวหน้าย่นทั้งหลายเนี่ยนะครับได้เฮแล้วล่ะนะเพราะว่าเขามีการไปทดลองทดสอบกันแล้วว่า
ครับ อืม
ความเหี่ยวความย่นเนี่ยมันจะหายไปได้ภายใน 5 นาทีด้วยผลิตภัณฑ์อันนี้
อืม
ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เรื่องขี้โม้ไม่ใช่มาเรื่องฝอย เพราะว่าเขาได้ทดลองกันแล้ว
ครับ อืม
โดยการใช้หน้าเนี่ยครึ่งหน้า หน้านี้ไม่ได้ใส่หน้านี้ได้ใส่ โอ้โห มันเห็นชัดเจนมาก ได้เฮจริงๆ
อ๋อ
เชื่อไหมคะว่าความสวยสดใสเกิดได้ใน 5 นาที เรื่องนี้เสรีรับประกันค่ะ ARV ครีม ARV เซรั่มสวยสดใสได้ใน 5 นาที It's a matter of minute to beautify your face with ARV cream and serum. เชื่อไหมคะว่าความสวยสดใสเกิดได้ใน 5 นาที เรื่องนี้เสรีรับประกันค่ะ ARV ครีม ARV เซรั่มสวยสดใสได้ใน 5 นาที It's a matter of minute to beautify your face with ARV cream and serum.